สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Toro กันนะครับคุณผู้ชม Toro นะครับเป็นตัวในตำแหน่ง support หรือไม่ก็แท้งที่ทุกคนเรียกกันนั่นแหละครับ มันเป็นตัวที่แบบโคตรพ่อโคตรแม่ถึกกันนะไอ้ตัวนี้ถึกมาก เป็นอะไรที่โคตรถึกนะครับสำหรับ Toro และเป็นตัวที่เล่นสนุกมากเลยนะครับ เอา execute มาในคืนแบบโคตรมัน ตอนนี้นะครับเราก็ทำหน้าที่ของ roam ไปก่อนนะครับ ก็คือเช็คฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่าเขาเริ่มตรงไหนจบตรงไหนนะครับ เพราะว่าเป็นการที่จะอ้าวมันเริ่มฟ้าอย่างนี้มันก็จบบนดิ offlane เราก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามูราดมันอาจจะไปจบบนได้ตลอดนะครับ ตอนนี้เราไปช่วยข้างล่างกันดีกว่าครับอ้าวไวโอเลตปึ๊บเป็นไงจ๊ะหวัดดีจ้า ว่าไงอลิสอลิสแวนเคลียร์คลิปไปก่อน คิกซี่เรามาแล้วเล่นไหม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 ไม่ถึงขอโทษขาสั้น พอดีเมื่อกี้ขาสั้นไปหน่อยครับเลยเสียบไม่ถึง <laughs> เอาไงเอาไงเอาไง เล่นไหมเพื่อนเล่นไหม คิกซี่ ว่าไงจ๊ะยกไหมอย่างนั้นแหละคิกซี่สวยแหมนิดเดียว ไวโอเลตมันมายิงพอดีว่าไงแวนแวนตายตาย first blood ก็ตกไปของเราไปนะครับสำหรับเกมนี้แหม เริ่มเกมมาดีจบยังไงนะกาลีว่าไงจ๊ะ เอาสักหน่อยไหมไม่เอากาลีไม่กล้า <laughs> ผมก็ไม่กล้าเหมือนกันถ้ากาลีนะ <laughs> เพราะมันก็แรงนะ ถ้าเกิดมันมี ulti เนี่ยยิงแบบ บ้าๆบอๆเลยแหละ ซิลเราเอาว่ะซิลเรามาว่ะเอาไงเพื่อน เล่นเปล่าแหมซิล เลือดเราเหลือครึ่งว่ะซิลเข้าไหม เฮ้ยซิล เฮ้ยซิลเอาว่ะเรียบร้อยสิอย่างเงี้ยอาริสเลยโอ้โหกาลี มาอย่างงี้จบ <laughs> โอ้โหบ๊ายบายเอาคิกซี่สวยเอาขอสักตัวขอสักตัวใครก็ได้ เล่นไหมเพื่อนเล่นไหม มามึงมา สตันมาดิมา ต้องอย่างนั้น แตกไหมหมดไหมหมดไหมหมดแหละหมดไหมกาลีเหลือตัวเดียวหมดไหม หมดไหมสวยแหม ชัดดาวไปสิมา อ่ะเคลียร์คลิปแยกย้ายกันไปเติบโตดีกว่าเนาะ <laughs> เราก็เดินไป กลางนะครับเดินไป เอาไอ้ buff เหลือแค่นั้นเอาขอแล้วกันนะเพื่อนขอบใจสำหรับ buff เฮ้ยใจเย็นอุ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษกูขอโทษ เมดมารับหน่อยเมดขอเมดมาหน่อยมาหน่อยนั่นแหละสวย เรียบร้อยสุดยอดแหม เอาไงครับกลับบ้านดีกว่าอย่างนี้เลือดเหลือแค่นี้ เอาเฮ้ยเฮ้ยล่างว่าไงเนี่ยแหม ห่างนิดห่างหน่อยไม่ได้นะล่างโอ้โหไวโอเลตใจเย็นลูก โอ้โห ดีนะโดนไป2ทีแต่มันยังเบาอยู่นะครับโอ้โหกาลีกูขอโทษ มาขนาดนี้ <laughs> ใครจะกล้ายืนวะ มาสิมาสิ โอ้คลิปไม่เข้าก็ไม่กล้าเล่นกันนี่หว่าโอ้โหมาดิซิลกูมาแล้วมึงรอแป๊บ ซิลเล่นปะเนี่ยรอก่อนแหมเคลียร์คลิปเอ้ยตีคลิปนานแล้วเกินเนาะ เฮ้ยเข้าไหมเข้าไหมเออกูโดดให้แล้วเพื่อนมึงต้องเข้าแล้วนะจังหวะนี้เออสวยอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอีกทีนึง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 เอ้ยเออนั่นแหละต้องอย่างนั้น โอ้โหลุ้นอย่างก็เชียร์มวยแหมกลับบ้านเลยอย่างงี้ <laughs> ไปบนบนว่าไงข้างบนมูลาดมึงมามึงย้อนกลับมามึงโดนกูแน่มึงมาเออนั่นแหละเออ แหมลาดเพื่อนนี่มันจริงๆอย่าหาเล่นนะโดนเพื่อนด่านะบอกเลย <laughs> แต่มันก็สนุกแหละครับเล่น Toro แบบนี้เฮ้ยกาลีใจเย็นลูกแหมยิงมาเป็น M16 เลย ว่าไงไวโอเลตกิ้ง เมื่อกี้มันกิ้งส่วนไปนิดนึงนะถ้าเกิดมันไม่กิ้งออกไปเราอาจจะได้ก็ได้เมื่อกี้ เชียร์คลิป อาริสมันเห็นแล้วเพื่อนมันเห็นแล้ว ได้ป้อมไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะเพราะมันมีไวโอเลตอยู่เฮ้ยตายดิอย่างเงี้ยเออสวยเอาเมดมันได้ก็โอเคแล้วโอ้โห late game แม่งโคตรแรงบอกเลยสำหรับกาลีนะ เอาไงเนี่ย เดินโคตรอืด ว่าไงอลิสไม่โดน <laughs> วืดมากเมื่อกี้โคตรวืดเลย เสียเส้นเลยเมื่อกี้เอ้ย ได้ป้อมแหละอย่างเงี้ยอย่างนี้ต้องได้ป้อมแหละ คลิปมายังเออคลิปมาพอดีสวย อย่างนี้ก็ เอาป้อมสิครับคลิปเข้าอย่างนี้ ได้ต่อไหมจะได้ป้อมต่อไหม ผมว่าน่าจะได้นะ ไม่น่าได้ว่ะ เพราะว่าเป็นเวเลสโอ้โหเรียบร้อยกาลีมากันเรียบร้อยเพื่อนถอยก่อนเพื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 ่อนใจเย็น โอ้โหกาลียิงอติกันเพื่อนนะใจสู้เหลือเกินนะ นั่นแหละได้สวยเอ้ยนิดเดียวนึกว่าตัวใหม่จะเอาไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> เกือบละเกือบละ เกือบเสียดาร์กละ เอาไงเล่นไหม ตรงกลางเล่นไหม ถ้าเล่นเราก็จัดให้นะเราพร้อม <laughs> เราพร้อมบวก โอ้กันเวท เอาไงโหมูลาด กลับบ้านก่อนไม่ไหวไม่ไหว เอาเฮ้ยกูโดนอะไรวะ เล่นก็เล่นวะ มูลาดได้ไหมได้ไหมเออสวยพิกซี่ทำดีตอนอย่างนั้น ซิลเราตายแรกเออ คุ้มไหมเนี่ยเอ้ยแต่เราได้ตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งก็น่าจะคุ้มนะ3ตัวโอ้โห น่าจะคุ้มแหละ ออกกันเวทดีกว่าเพราะว่ากาลีมันแรงมากเกมนี้ รู้สึกว่าอันติมันยิงผมเข้าทุกเม็ดเลยนะ <laughs> โดนเมื่อไหร่คือเป็นเจ็บมานั้นเลยสำหรับกาลีเนี่ยโอ้โหแบบโคตรแรง เอาไงเพื่อน โหเพื่อนก็แบบ สุดยอด แวนใจเย็นดิลูกโอ้โหแวนก็จะเอาอย่างเดียวเลย วิเลตขึ้นไปรับแล้ว ข้างล่างว่าไงจ๊ะ โอ้โหกาลีเช็คพุ่ม <laughs> โอ้โหสุดจริงๆวะเอาไหมไม่ถึงอะ เมื่อกี้ไม่ถึงขอโทษทีขอโทษทีเมื่อกี้ไม่ถึง จะมีใครหลงมาบอกวะ มูลาด ว่าไง มูลาดเอามูลาดแม่งเลยเออนั่นแหละมงโดนอุ้ยอะไรวะ ไวโอเลต เอาไงไม่เอ้ยถอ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 ยกาลีมันยิงมามันเช็คพุ่มโอ้โหนี่แม่งเป็นว่ะ ยิงอติใส่พุ่มเลยหรือมันเห็นเมื่อกี้น่าจะเห็นนะอลิสอยู่กลางเพื่อนเอาไง เดี๋ยวเดินเดินดูไว้ให้แล้วกัน อื้อหือไม่โดนโดนก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี <laughs> ถือว่าไล่ๆไปโอ้โหกาลีอะไรจะขนาดนั้นอติเอาเฮ้ยอย่างเงี้ยสวยสิเรียบร้อย แตกสิครับเวเลสดึงให้อย่างนี้เอาเฮ้ยใครน่ะมูลาด กลับมาดิมึงกลับมาดิมึงกลับมาดิมึงกลับมาดิเอ้ยนึกว่าจะกลับมามึงตายอ่ะ เอาไงตัวใหม่ว่าไงจ๊ะ โอ้โห ถอยก่อนเพื่อน เอาเว้ยเอาเว้ยเอาก็ได้วะอย่างเงี้ยเอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหไม่ตายนิดเดียวเองคุณผู้ชม เกือบแล้วแต่เวลาเราตายแทนคุ้มไหมเนี่ย ไม่น่าคุ้มนะผมว่าเมื่อกี้ <laughs> กลับบ้านเลยอย่างงี้ผมโอ้โห เจออย่างงี้ เอาไงเอาไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นเปล่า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 โอ้โหเรียบร้อยมูลาดแตกครับไวโอเลตเอาไงมึงโดนกูแน่เรียบร้อยอุ้ยตายว่ะเออสวยแวนทำดี เอาไงอลิสโดนอีกทีมากันเวทกูมาแล้วกาลีกูไม่กลัวมึงแล้ว มาสิเออสวยคิกซี่อย่างนั้นแหละแตกไหมเออ ต้องอย่างนั้นแหม ยืนอยู่คนเดียวตายไหมเรียบร้อยโอ้โหจบได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย จบได้ไหมครับอย่างนี้ ไม่น่าได้ว่ะ ได้ไหมน่าจะได้ป้อมนะ จบไม่ได้จริงว่ะ อันนั้นมันเกิดอะไอตัวใหม่มันจำชื่อมันไม่ได้ จบได้ไหม creep ก็มาช้าเหลือเกิน แวนเรา โอ้โห แวนเราอยู่ล่างด้วย ขึ้นมาแล้ว แวนเราขึ้นมาแล้ว ไม่น่าได้นะ มันเกิดกันหมดแล้วอะ ถอยก่อนเพื่อน เพื่อนถอยก่อน ยื้อไว้ให้ก็ถอยเลยเพื่อน เพื่อนถอย ถอย ถอย ถอยก่อน ถอยก่อน สวย อย่างน้อยก็ยังเอามา3 จบไม่ได้อะ เฮ้ย แวนใจเย็นแวน เรียบร้อย หงายท้อง โอ้โห ไม่น่าห้าวเลยครับ อย่างนี้ <laughs> ไปเลยครับ แยกย้ายกันไปเติบโตเลยอย่างนี้ เอาไงกลับบ้านสิครับ รออะไร <laughs> โอ้โห แครี่เราตาย เราทำอะไรไม่ได้เลยครับ ไม่กลับแล้ว เอ้ย ใจเย็นพี่ โอ้โห ยิงมาอย่างนี้ ไปอีกทางนึงแล้ว <laughs> มันแรงนะ สำหรับกาลีผมว่ามันแรงเลยนะ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เพราะผมมีกันเวทนะ สำหรับตัวแท้งมันก็อาจจะไม่ค่อยแรงหรอกครับ แต่สำหรับพวกตัวบางๆนี่คือมันแรงมากเลยนะ กาลีเนี่ย ขาสั้น <laughs> เมื่อกี้ขาสั้น หนักตัว เมื่อกี้หนักค้อนไปหน่อย ค้อนมันหนัก <laughs> โดดไม่ขึ้น อาริสลอยบ้านว่ะเฮ้ย ไม่น่าลอยได้นะครับ เพราะว่าคิกซี่เรากันอยู่ คิกซี่จัดการแล้ว ได้ไหม น่าจะไล่มันไปได้นะ แวนเคลียร์คีฟอยู่ล่างนะครับ ตอนนี้ เอาไง ว่าไง มันอยู่กลางอะนะครับ ตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามอยู่กลาง จะมีเด็กหลงไหม โอ้โห มันอยู่ข้างหน้ามังกร มาแล้วมูราด ไม่ได้นะ มงผิดจังหวะนะครับ เมื่อกี้ แทงผิดจังหวะ เอาไง เอาไงเพื่อน เอาไง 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 ผมก็ไม่กล้าเหมือนกัน มูราด ไม่ทัน นิดเดียว สับ สวย อย่างเงี้ย กลับล่าง เฮ้ย สวย คิกซี่ ต้องอย่างนั้น ได้มูราดมาตัวก็ยังโอเคเว้ย เอาตาย ตายไหม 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 เรียบร้อย ทีมผมพ่าย พ่าย เรียบร้อย <laughs> ไม่น่าห้าวเลย เอาไงเนี่ย ถึงไหนเนี่ย มึงดันกูถึงไหนเนี่ย โอ้โห หมดตี้ เหลือคิกซี่ตัวเดียวครับ คุณผู้ชม งานหยาบเราละตอนนี้ มาครับคุณผู้ชม แต่ประเด็นคือป้อมผมแตก3ทางด้วย โอ้โห หยาบยิ่งกว่าหยาบอีกคราวนี้ <laughs> โอ้โห เล่นยากเลย เอ้า อะไรเมื่อกี้ผมทำอะไร มูราด ว่าไงจ๊ะ ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ สับใคร โอ้โห อย่างนั้น อย่างเอาอะไรมาสะกิดเมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้สึกเลย เอา dark ผมไม่ได้เอา ไม่มีใครเอา dark เลย แต่ก็ดีแล้วที่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่เอาเหมือนกัน โอ้โห creep ยักษ์ด้วย จะเคลียร์กันยังไงบัดไหวเนี่ย <laughs> โอ้โห creep ดันทุกเลนเลยครับตอนนี้ลำบากเราแล้วครับ งานหยาบจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อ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 น กาลีอยู่นี่เพื่อนโอ้โหซิลสวย โอ้ยกาลียิงใครเออเดี๋ยวกันให้ มาสิอุ้ย นิดเดียว ถ้าเกิดมีเมื่อกี้มีเพื่อนตามก็อาจจะได้กาลีนะ แต่อลิสมากันก่อนโอ้โหถึงไหมถึงไหมโดนไหมโดนไหมโอ้โหยกสี่หมดเลยเออสวย กลับบ้านเลยอย่างนี้ อย่างนี้กลับบ้านเลย อยู่บ่ได้ เอาไงเพื่อนเล่นกันตรง dark เหรอแวนโซน dark ไว้ให้ซะงั้นอะ มันอยู่กลางกันนะ คิกซี่ว่าไงยกได้ไหมเออสวยงามคิกซี่โอ้โห creep แม่งก็มาบ่อยเหลือเกิน <laughs> โอ้ยเคลียร์ creep นี่แหละปัญหาคือมันเป็น creep ใหญ่อะป้อมเราแตก3ทางเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหไอ้นี่ก็ยิงจังเลย ยิงไม่รู้เป็นอะไรเลยโอ้โห creep ก็มาเยอะเหลือเกิน โอ้โหไอ้โห mage มันก็แรงเหลือเกินนะครับ2ตัวเลยครับทั้งกาลีทั้งไอ้ตัวใหม่โคตรแรงเลยแรงมาก ทำไมเล่น dark เหรอโอ้โหกาลีเช็คป่าอีกอะ นึกว่าจะตี dark กันตกใจเลย เฮ้ยใครเอาอยู่อะ ไอ้ฝั่งตรงข้ามเอา dark อยู่อะ ใช่ไหมใช่แหละเพราะมันเป็นอลิสอะเนี่ย กำลังเอา dark กันอยู่ครับตอนนี้ เฮ้ยกาลีมาว่ะ เพื่อนมาไหมเพื่อนมาไหม เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาเอาไงตัวใหม่โหกาลียิงอย่างนี้เพื่อนกูแตกหมดสิ สวยไวโอเลตเออต้องอย่างนั้น ตายไหมตายไหมไม่ตายว่ะ โอ้โหนิดเดียว ไงเคลียร์ creep เลยครับอย่างนี้เอ้ยกาลีเมื่อกี้มึงไม่ตายใช่ไหมมึงมานี่เลยมึงโดนกูแน่ยกแล้วใครก็ได้เอออย่างนั้นแหละคิกซี่สวยเออหมดดีอย่างเงี้ย หมดซี่ไวโอเลต ไม่ถึง ยังดีที่มันตายนะครับโดนซิล สวยซิลแตก3ครับอย่างนี้จบได้ไหมมูลาดมูลาดว่าไงจ๊ะมูลาดอุ้ยมีตายเกิด รอดยากครับอย่างนี้ซิลผมแตกไปแล้ว เอาไงเอาไงตายไหมโอ้โหแม่งไม่ตายว่ะ เอ้ยตายไหมโอ้โห เอ้ยสวย ไปไหนแล้วก็ไม่รู้สวยบ้าสวยบออะไร <laughs> ว่าไงครับ ผมจบนะครับคุณตายสี่อย่างนี้ผมจบกันได้นะครับโอ้โหคลิปอยู่ลึกว่ะจบได้ไหมนะ เฮ้ยได้ละคลิปมาพอดีเลย ไงมูลาดไง ว่าไงอุ้ยถ่ายผิดได้ขอโทษเพื่อน โอ้ยขาสั้นอะไรของกูวะ อ้าวจบสิครับอย่างนี้กาลี บ๊ายบายก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะครับเพราะว่าทีมผมป้อมแตกไป3ทางเลยนะครับเพราะว่าพลาดกันด้วยครับช่วงหลังๆคือเล่นกันแบบไม่ค่อยกันป้อมไม่ค่อยเคลียร์เลนกันนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าตอนนี้เขาจะได้ MVP ครับ ผมว่าน่าจะคิกซี่นะ <laughs> ดูจาก2อันนั่นนะผมว่าแล้วคิกซี่จริงๆด้วย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ